โอเคครับ วันนี้อยู่กับผม โยโร Channel กับเกมPKH ชื่อเนี่ยแหละครับ โอ้เหมือนคนมันคืออะไร แบบนึงผมขอเลือกตัวก่อน
มีอะไรเหรอพิกาชู
เอาชิกามารุเอ๊ะหรือจะเอาที่หน้าตาดีชิกามารุด้วย
โปเกมอนที่เราไม่เคยเห็น
ไม่ต้องสอนเล่นเป็นเคยเล่นมาก่อน
หายไปไหนแล้วอ่ะมันจะมาอีกไหมนะ
เออน่ะ ว่ามา
อะไรเนอะ
ว่ามา เธอคือใคร แกคือใคร ระเบิดพลังช้างหาง มันสัตว์หาง กระสุนสัตว์หาง ไม่ต้องอ่านหรอก อ่านยังไงก็อ่านไม่ทันไม่ใช่ เฮ้ย
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ
จะไม่สวยนิดนึงแต่ก็ เป็นเกมนารูโตะเดียวที่เล่นได้ดีที่สุด กระสุนวงจาก นี่ อ่านไม่ทัน กระสุนวงจากยักษ์ กระสุนวงจากยักษ์หา ผนึก ซากอสูร ผมได้เพราะผมเคยดูนารูโตะมาก่อน ชื่อมันคืออะไรคือผนึกซากอสูร จำได้แม่นเลยอะซากอสูรนี้ ไหนซาสึเกะ ติ้ง โอ้มันให้แต่การละนี่หว่าตอนเริ่มต้น
มีอะไรตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวหลังๆผมจะเปลี่ยนชิกามารุมาอยู่หน้าเพราะมันจะถึก วักวักวากาละ
กำลังจะมีเรื่องใหญ่แล้วล่ะคิดว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ
ต้อง โอเคสู้ต่อครับ มา ต่อยทีเดียวจบคาถาเงารัดคอ จบภายใน2 วิ เร็ว เร็วเกิน
โปเกมอนเหรอ
โอเคเสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับก็ขอโทษ ด้วยแล้วกัน ก็มันไม่รู้จะทำไงให้ตรงกับภาพ ผมก็จะพยายามช้าๆ ให้ มันไอ้นี่อ่ะ โอเค ไม่มีผ้าคาดหน้าผาก อยากได้ผ้าคาดหน้าผาก อยากได้ผ้าคาดหน้าผากโฮโนฮะแต่มันไม่มีให้ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ ก็ ยังไม่อยากเล่นนะ
ฝรั่งแอปเปิ้ลที่
คาถา อาหารรันจวน ห้องนับห้อง สาร แรง ตัดสายฟ้าอ้อย คาถาฮาเล็ม เอือ แล้วมือมาพลังช้างสารเอือ ตัวของเราไม่ได้ออกเลยโอเค ให้เล่นเองแล้ว ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
กี้ฟ้าผ่าแรงมากเป็นอะไร
เข้าอะไรดีวะดูมือก่อน
ท่านนี้คือดร.อารารากิเคยเป็นนักวิจัยโปเกมอนคนเก่งของเขตอิชูเลย
จะทำอะไรวะเนี่ย
ที่ได้รู้จัก
ลืมจะทำอะไร จะทำอะไรวะ เฮ้ยจะทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ ปล่อยมันนี่นะอ้าวเว้ย ต่อผ่านจูนินเข้าร่วมการปล้นหนึ่งค่ะอุปกรณ์เกซีหนึ่งชิ้นได้อยู่แล้ว ตอนนี้มีอุปกรณ์เกซี ต่อไป
ได้จ้าซาโตชิ
ไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงตอนที่ผมเล่นฮาวกว่า คารัดข้อ รู้สึกมันยาวกว่าการละต่อย
ได้ครับรบกวนด้วยนะครับ ฉันไม่
แล้วเนี่ยการอะไรไม่รู้แค่นี้
ยังไงดรโอกิก็ช่วยอธิบาย
นี่ ไม่คิดว่าจะเจอ
จ้า
ถ้าอยากอ่านก็พอสนะครับเพราะผมอ่านไม่ทันจริงๆ ระเบิดมาพลังช้าง สาร ในวงแหวน กระจกเงามือไฟฟ้ากระสุน ตามยักษ์ อ่านไม่ทันแต่ผมจำได้อยู่ครับตอนผมอ่านระเบิดพลังช้างสาร ไปกระสุนโล่งอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ในวงแหวน กระสุน ฉลามยักษ์ ระเบิดมาพลังช้างสาร กระสุนวงจักรยักษ์ เสร็จ อุ้ยตาละตามาเลย นี่บอลละ มีโอกาสได้รับแนวกระจายวายุ กูได้ หยิบนินจา มังกรเพลิงมังกร เพลิง ตัดสายฟ้า ฉันยังไม่ยอมให้แกทำอะไรอูมิโนะอิรุกะฉัน
มีบัตรเครดิตเหรอ
ไม่มีครับ
มังกรเพลิง แยกอารมณ์ร่าง มีดนินจา ตัดสายฟ้า ยานระเบิด กูนาย ยังเอามันล่ะ ได้ไปซะ รู้สึกตอนอัดมันแหลกแต่ไป
โตทาวน์นะทำโตทาวน์ห้องแลบของพวกเราข้างหน้าเนี่ย
ใส่ไป อันนี้
ไม่เยอะอารารา
ไม่ใช่
จากที่ซาโตชิเล่าดูเหมือนจะโดนพลังไฟฟ้าแรงส่งมา
ผิด นี่ก็
แต่ก็ไม่มีอะไรที่ดูปีไปนะคะ แปลว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะโล่งอกไปทีไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ
อุ้ยลืมใส่กระทะ
คือนั่งนิ่งๆก่อนนะ
กดเพชร
อดทนไว้ก่อนนะ
อยากได้สถา ขนาดเล่นไปแล้วรอบหนึ่งยังไม่ได้สถาเลย
ดรอารารากิ เทรนเนอร์หน้าใหม่เข้ามารายงานตัวครับ
ใส่ skill ให้กาลาแล้วกัน
ว้าว เทรนเนอร์หน้าใหม่แล้ว
ดรอารารากินะจะเป็นผู้มอบโปเกมอนตัวแรกให้กับเทรนเนอร์หน้าใหม่ในเขตอิชูยังไงเล่า
จักระ อุปกรณ์
โอ้โห โปเกมอนตัวแรก สวัสดีจ้าชุดดี้
สวัสดีครับ ดรอารารากิ ในที่สุดผมก็ออกเดินทางในฐานะโปเกมอนเทรนเนอร์แล้วครับ
สมกับที่รอคอยวันนี้มานานนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ซาสึเกะเดี๋ยวผมก็อัดครับ
เมื่อคืน จะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยสิใช่ไหม
ผมได้อัดแค่วันหยุดนะครับเพราะผมไป
ไปเลยนะฉันเองก็
นายคือ
ขอแนะนำ
จริงๆก็อัดได้แหละ
นี่ซาโตชิจากเมืองมาโซระเขตคัน
แต่ก็ต้องอัดแค่วันหยุด เดี๋ยวเล่นอีกสัก 2 ตา
รู้จักนะ
นะ แล้วก็หยุดแล้วเพราะผมยัง ลงแบบเกิน20 นาทีไม่เกิน10 นาทีไม่เป็น intro ผมก็ยังทำไม่เป็นแล้วก็
ว่า
ส่วนใหญ่ ก็คือโทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีซิม
ไม่รู้ว่าอยากได้ตัวไหนเป็นคู่หู
และทีเนี้ย ส่วนใหญ่อะ
ด้วยโปเกมอนเหรอ
intro อะมันต้องโหลด มันต้อง
ยอดเลย
โหลด intro no text อะ วิธีทำ intro ง่ายๆก็โหลด intro no text มาแล้วก็ ปรับแต่งเองแต่ว่าประเด็นคือมันต้อง
ครับ
ลงเน็ตอะ เนี่ยแหละปัญหา โอเครู้แล้วน่ะ
นี่ก็น่ารักดีฮะ
เดี๋ยว11กว่า
ต่อด้วยโปเกมอนอยู่เลอร์
รีโมทอยู่ไหนน่ะ
เอ้ยหามาเร็วอ๋อโทษโทษหามาเร็วไม่งั้นจะโดนจุก
อ๋อ เนี่ยหนูอัดคลิปอยู่
รู้แล้วรู้แล้วเป็นฉันแล้วก็
เจ็บเหรอ อย่าไปแกะนะ
เจ็บ หนูอัดคลิป โอเค มาต่อ ต่อยทีเดียวจบกระถางเขารักพ่อเอื้อ ใบมีดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อ่านไม่ทันไม่ใช่จำไม่ได้
สีจะขออาสา บ้านไหนเดือดร้อน ฝนตกน้ำท่วมเลือกสีหมด
เดี๋ยวก่อนนะ
สีโทสีสั้น
อ๋ออันนี้
สีทนได้ สีสั้น
บักตัวละครบักอีกเอ้ย มีการบักด้วย แต่งตัวแล้วกัน ยังอ่ะน้องมี หาที่นี่ก่อน ใส่ให้ชิก้ามาดูก่อน อ๋อ เล่นไปเลย โอ้ทำไมตัวละครบักวะ
แข็งแรงนุ่มสนุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กิน
แล้วชิก้ามาบักด้วยนะประเด็น ไปนะครับ งั้นผมขอตัดจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันจะนานไปกว่านี้ บาย